สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ และสวัสดีคุณหมอด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ด้วยกันในรายการนะครับ คุยทุกสุขภาพ by หมอป๊อปนะครับ โดยนายแพทย์ธนศักดิ์ยิ้มเกิด เจ้าของเพจ Diet Doctor Thailand โดยเราเจอกันครับทุกวันศุกร์แรกและศุกร์สุดท้ายของทุกเดือนนะครับ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage Reborn Story by Nfinite นะครับ แต่หากเพื่อนๆคนไหนรับชมไม่ทันนะครับ เราสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Legacy Corp Official ครับ คุณหมอครับที่ผ่านมาครับด้วยสถานการณ์โควิดทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ยินคำว่าภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็เรื่องของวัคซีนบ่อยๆ จนถึงตอนนี้ผมเชื่อแล้วแหละว่าเพื่อนๆเนี่ยครับเข้าใจความสำคัญของของทางวัคซีนต่อการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับแต่วันนี้ครับอยากจะให้คุณหมอเนี่ยครับช่วยมาให้ความกระจ่างกับเรื่องของเกี่ยวกับการดูสุขภาพในเรื่องของภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะครับคำถามแรกครับคุณหมอเรื่องของเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีหน้าที่และมีความสำคัญอย่างไรต่อการดูแลสุขภาพของเราครับ
จริงๆในวิกฤตโควิดสามปีที่ผ่านมานะเราก็พูดถึงเรื่องภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเยอะขึ้นเพราะเราพบว่าคนที่ค่อนข้างจะมีอาการรุนแรงจากโควิดนะตีส่วนมากจะเป็นคนที่ภูมิคุ้มกันไม่ดี
ครับ
ก็คือมีโรคประจำตัวแทบทั้งสิ้น
ครับ
ส่วนคนที่แข็งแรงแข็งแรงส่วนมากก็ไม่ค่อยมีอาการอะไรหรือถ้ามีอาการก็ไม่รุนแรง
ครับ
แล้วก็หายไปนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมองว่ามันมันจึงเป็นประเด็นที่ทำให้คนกลับมาสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น
ครับ
เพราะถ้าสุขภาพเราดีขึ้นก็คาดหวังว่าภูมิต้านทานจะดีขึ้น
ครับ
เมื่อกี้ใน ที่คุณตีกล่าวในเรื่องของการเราฉีดวัคซีน
ครับ
เพื่อรีบูตภูมิต้านทาน
ครับ
ผมมีมุมมองต่างอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า วัคซีนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่กระตุ้นภูมิต้านทาน
ครับ
อะไรมากนักนะครับเพราะจุดเริ่มต้นของภูมิต้านทานมันจะอยู่ที่ร่างกายของเรา
ครับ
เพราะการที่ร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานได้หรือสร้างไม่ได้
ครับ
จริงๆผมมองไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัคซีน
ครับ
นอกเหนือจากสร้างได้สร้างไม่ได้ยังสร้างได้ดีหรือสร้างไม่ได้ดี
ครับ
อันนี้ก็จะขึ้นกับร่างกาย
ครับ
แต่ในที่เราเคยได้ยินกันมาตลอดเราก็มักจะพูดว่าวัคซีนมีวัคซีนที่ดีมีวัคซีนที่ไม่ดี
ครับ
แต่ผมกลับมีความรู้สึกว่าการตอบสนองของวัคซีนเป็นเรื่องของร่างกายเรา
ครับ
ในเรื่องภูมิต้านทานเนี่ยร่างกายเรามีระบบของภูมิต้านทานในตัวเอง
ครับ
จุดหลักคือข้อแรกนะครับร่างกายเราต้องเผชิญต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
ที่มีสิ่งแปลกปลอมอาจจะเป็นทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตที่เข้าสู่ร่างกายเรา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยร่างกายเราจำเป็นต้องมีระบบของการตรวจสอบในเรื่องพวกนี้ว่าอะไรที่อันตรายต่อร่างกายหรือไม่
ครับ
ถ้าสิ่งไหนที่อันตรายร่างกายเราก็จะมีวิธีการจัดการอาจจะเป็นกำจัดออก
ครับ
หรือการเซตระบบที่จะอยู่ร่วมกันกับสิ่งแปลกปลอมนั้นภายในร่างกายเรา
ครับ
อันนี้คือข้อแรกของหน้าที่ระบบภูมิต้านทาน
ครับ
ข้อที่สองคือภูมิต้านทานเรามีหน้าที่ในการที่คอยตรวจจับว่า เซลล์เราเนี่ยที่เรามีการสร้างเซลล์ขึ้นมาเซลล์นั้นก็มีชีวิตเพื่อทำให้ร่างกายเรามีชีวิตอยู่ได้
ครับ
มันหมดอายุหรือยัง
ครับ
ถ้าหมดอายุแล้วภูมิต้านทานก็จะตรวจสอบว่าเซลล์นี้หมดอายุนะ
ครับ
โอเคแล้วก็แจ้งให้ระบบตรวจสอบเนี่ยได้มีการกำจัดเซลล์นี้ออกไป
ครับ
อันที่สามหน้าที่ของระบบภูมิต้านทานก็คือว่าคอยตรวจจับว่าเซลล์ไหนที่ยังไม่หมดอายุนะแต่กลับมีการเปลี่ยนแปลงไปแนวทางที่เลวร้ายอย่างเช่นเซลล์ปกติกลายเป็นเซลล์มะเร็ง
ครับ
ภูมิต้านทานก็มีหน้าที่ตรวจจับว่าเฮ้ยเซลล์นี้มีการเปลี่ยนแปลงไปแนวทางเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายก็จะมีการตรวจจับแล้วก็ทำลายไป อันนี้เป็นหน้าที่หลักๆของระบบภูมิต้านทาน
ครับ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยครับมีโควิด สิบเก้า แบบนี้แล้วก็แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่โควิดที่เป็นเชื้อก่อโรคสมมติว่าถ้ามีเชื้อก่อโรคเข้ามาสู่ร่างกายของเราครับคุณหมอร่างกายเราเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันจะมีการตอบสนองต่อเชื้อโรคแบบเหล่านี้ครับยังไงบ้างครับ
ร่างกายเรามีหลายขั้นตอนในการที่จัดการเรื่องพวกนี้นะครับตั้งแต่การป้องกันไม่ให้สิ่งนั้นเข้าสู่ร่างกายเราได้นะครับโดยการที่ ระบบแรกเราเรียกว่าระบบด่านกั้นหรือ barrier นะครับตอนนี้อาจจะไม่ได้จำเพาะเจาะจงอะไรนะเป็นเหมือนขีดกั้นเขตแดนเอาไว้ว่านี่เป็นเขตแดนของร่างกายนะ ยกตัวอย่างผิวหนังเรานะครับ
ผิวหนังของเรา
อ่าแล้วก็ผิวที่อาจจะไม่ผิวหนังแต่เป็นผิวที่เชื่อมต่อกับสัมผัสภายนอกอย่างเช่นในเยื่อบุทางเดินหายใจเราโพรงจมูกหลอดลมเพราะเราต้องหายใจเอาอากาศที่ อยู่เป็นสิ่งภายนอกเข้าไปในปอดเราใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีในส่วนของทางเดินอาหารซึ่งเราจะต้องเอาสิ่งจากภายนอกผ่านระบบทางเดินอาหารเข้าสู่ร่างกาย
ครับ
ต่างๆเหล่านี้ก็จะมี barrier หรือด่านกั้นที่คอยตรวจจับยกตัวอย่างเช่นนะครับผิวหนังก็จะป้องกันไม่ให้แบคทีเรียบางชนิด หรือเชื้อโรคบางชนิดเนี่ยสามารถที่จะแทรกซึมผ่านผิวหนังเข้าไปในร่างกายเราได้
ครับ
นะครับซึ่งด่านกั้นนี้อาจจะเป็นตัวผิวหนังเองหรืออาจจะเป็นแบคทีเรียบางชนิดที่อยู่บนตัวผิวหนังเราซึ่งที่เราเคยคุยเรื่องไมโครไบโอม
ครับ
อ่ามันมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่คอยทำงานร่วมกับร่างกายเราซึ่งป้องกันเรื่องเหล่านี้
ครับ
ในระบบทางเดินหายใจผมอาจจะพูดถึงในเรื่องของอย่างเยื่อบุระบบทางเดินหายใจที่เราเห็นชัดๆคือขนจมูก
ครับ
นะครับที่เรามองเห็นไม่ชัดอาจจะต้องส่องกล้องคือ เยื่อบุที่มันเป็นขนบริเวณทางเดินหายใจเรา มันจะมีขนเวลาเราหายใจเอาฝุ่นละอองเล็กๆที่ผ่านโพรงจมูกแล้วเข้าไปได้เนี่ยไปสู่หลอดลมมันก็จะมีเยื่อ
ครับ
เยื่อขนของเยื่อบุหลอดลมนะที่คอยปัดฝุ่นละอองเหล่านี้ออกมา แล้วก็มีการหลั่งเมือกออกมา เพื่อจับเอาไว้แล้วก็ทำให้เกิดในลักษณะของเสมหะ
ครับ อืมครับ
ที่เราต้องขับออกมา
ครับ
นะฮะอันนี้คือด่านแรกนะครับที่เราเรียกว่าเป็น
ครับ
barrier
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้จำเพาะเจาะจงอะไรมากนักนะครับ
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้สามารถผ่านด่านแรกไปได้
ครับ ก็เข้ามาสู่ร่างกายของเราแล้ว
อ่า ใช่ตัดรั้วเขตแดนเรานะครับแล้วเข้าสู่ร่างกายเราได้
ครับ ครับ
เราก็จะมีระบบภูมิต้านทานระบบที่สองนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า innate immunity innate หมายว่าไงฮะมันติดตัวเราตั้งแต่เกิด
ครับ ครับ
มันเป็นวิวัฒนาการซึ่งบรรพบุรุษเราสร้างไว้แล้วก็ส่งต่อทางกรรมพันธุ์ไว้ตั้งแต่เกิดนะครับ
ครับ
แต่ภูมิต้านทานลักษณะแบบนี้เป็นภูมิต้านทานที่ไม่ได้จำเพาะเจาะจงมากนั่นคือหมายว่าถ้าเป็นทหารก็เปรียบเทียบเหมือนทหารที่ไม่ได้รับการฝึกจำเพาะเจาะจง
ครับ ครับ
เหมือนทหารยามเอามาเฝ้ายามไว้เฉยแต่ให้ไปรบกับใครจริงจังก็อาจจะสู้ไม่ได้
<chuckles> ครับ
แต่ถ้าเป็นโจรกระจอกเล็กน้อยนะครับเชื้อโรคเล็กน้อยก็พอไหว
ก็พอไหว ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นภูมิต้านทานในด่านที่สองนะครับซึ่งไม่จำเพาะเจาะจงมากกลุ่มนี้อย่างเช่นเม็ดเลือดขาวที่อยู่ในกระแสเลือดเรานะครับ
ครับ ครับ
ภูมิต้านทานที่เรียกว่าอิมมูโนโกลบูลินบางชนิดที่อยู่บริเวณเยื่อเมือกต่างๆที่อยู่ในผิวสัมผัสในระบบของร่างกายเรานะครับแล้วก็จะมีเซลล์บางเซลล์ที่มีหน้าที่ในการคอยตรวจจับเหมือนเครื่องตรวจจับว่ามีสิ่งแปลกปลอมมาในร่างกายไหมกลุ่มเหล่านี้ก็จะมีหน้าที่ในการตรวจจับว่าเฮ้ยมันมีใครตัดรั้วลวดหนามเข้ามาในร่างกายเราหรือไม่
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับมันก็จะคอยตรวจจับแล้วก็ถ้าเชื้อโรคนั้นไม่ได้อันตรายรุนแรงมันก็สามารถที่จะกำจัดทำลายได้นะครับโดยอาศัยความร่วมมือจากระบบการอักเสบในร่างกายโดยเฉพาะระบบที่เราเรียกว่า
ครับ
complement system
ครับ
นะครับอันนี้ขออนุญาตว่ามันมันแปลก็ไม่รู้จะแปลมันตัวอะไรนะครับมันเป็นระบบตัวหนึ่งที่ร่างกายเราใช้เป็นส่วนช่วยเรียกมาแล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อหน่อยนะครับเราเรียกว่า
อืมครับ ครับ
complement system แต่ถ้าเชื้อที่รุนแรงจริงมันก็อาจจะฝ่าด่านตรงนี้ไปได้
ครับ
ดังนั้นร่างกายเราเนี่ยมันจะมีภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นหลังที่เราเกิด
ครับ
หมายว่าไงฮะสมมติว่าเราเจอโควิดใช่ไหมเป็นเชื้อใหม่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยบรรพบุรุษเราจะมีด่านกั้นพวกนี้ไหมฮะ
ครับ อา ครับ ไม่รู้จักมาก่อนเลย
ไม่มีเพราะไม่รู้จักมาก่อนนะครับเพราะเราเพิ่งเจอโควิดนะครับมันก็จะมีระบบที่สามที่เราว่าเป็น
ครับ
acquired immunity acquired คือเกิดขึ้นทีหลัง
ครับ
หรือถ้าเป็นภาษาภาษาหนึ่งเราเรียกคือ adaptive adaptive คือภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นจากการถูกแย่
อือฮึ ครับ
ถูกแย่หมายว่าอ้าวไม่เคยเจอมาก่อนจะอยู่มาแย่ไอ้ต้องต่อต้านอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เกิดขึ้นตามมาทีหลังอย่างเช่นเราติดโควิดเนี่ยนะครับเป็นไวรัสใช่ไหมฮะเข้ามาในร่างกายมันสามารถทำให้เราเจ็บป่วยได้ก็เพราะมันผ่านด่านที่หนึ่งได้
ครับ ครับผ่าน barrier มาแล้ว
ผ่านด่านที่ สองได้แล้วก็ทำให้เราเจ็บป่วย
ครับ ครับ
ร่างกายเราเริ่มรู้สึกเลยว่ามีปฏิกิริยาว่าเชื้อนี้อาจจะก่อความรุนแรงในร่างกาย
ครับ
ระบบ acquired immunity มันจะผ่านระบบที่เรียกว่าสองระบบระบบแรกคือการสร้าง
ครับ
antibody
ครับ
เราฉีดวัคซีนเราต้องการแอนติบอดี
ครับ
ใช่ไหมฮะแอนติบอดีมีหน้าที่อะไรฮะแอนติบอดีเนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการที่จะจำโครงสร้างของสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามา อย่างเช่นจำโครงสร้างโควิด
อืมครับ
หน้าตาแบบนี้ควรจะต้องมีอะไรเป็นจุดเด่นจำไว้หน่อยเผื่อมาทีหลัง
ครับ
จะได้จำได้ว่าอันนี้อันตรายนะเข้ามาในร่างกายเรา
ว่าว่ามันเข้ามาร่างกายเราอีกแล้ว
ใช่นะครับแอนติบอดีจะมีหน้าที่ตรวจจับเป็นตรวจจับเฉพาะเลยนะถ้าเป็นแอนติบอดีเฉพาะโควิดก็จะตรวจจับเฉพาะตัวโควิดมันจะไม่ตรวจจับตัวอื่น
ครับ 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 เรียกว่าเฉพาะเจาะจงมากๆเลย
ใช่ซึ่งจะต่างสองระบบแรกมันไม่เฉพาะเจาะจง
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะแต่ระบบที่สามเป็นระบบที่เฉพาะเจาะจง
ครับ
ดังนั้นมันก็จะตรวจจับได้เร็วขึ้นเพราะมันคอยแต่โฟกัสกลุ่มนี้เอาไว้
อืม ครับ
นะแต่เงื่อนไขคืออะไรฮะถ้าเชื้อโรคเข้ามารอบแรกอะ
ครับ
ร่างกายจะสร้างแอนติบอดีได้ยังไม่เร็วและยังไม่มาก
ครับเพราะเป็นเชื้อใหม่ร่างกายไม่เคยรู้จักมันมาก่อน
เพราะเป็นเชื้อใหม่ อ่ามันต้องทำการเรียนรู้ก่อน
ครับ
มันอาจจะสร้างขึ้นมาได้นิดนึงแต่ว่าไม่ได้มีประสิทธิภาพมากนักแล้วก็ไม่ได้มากแล้วก็ช้า
ครับ ครับ
นะครับ นั่นคือระบบของการสร้างแอนติบอดีเพื่อตรวจจับและถ้าเชื้อโรคนั้นเนี่ยถูกทำลายได้ง่ายแอนติบอดีนี้ก็มีหน้าที่ในการล้อมกรอบเชื้อโรคอย่างเช่นถ้าเป็นไวรัสก็จะล้อมกรอบไวรัสแล้วก็ป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์เพราะถ้าไวรัสเข้าสู่เซลล์มันจะเพิ่มจำนวนได้แล้วทำให้เซลล์ตายใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
อันนี้คือระบบแรกที่เราว่า humoral system คือสร้างแอนติบอดี
ครับ
นะครับระบบที่สองของภูมิต้านทานที่เป็นระบบที่สามเนี่ยที่สร้างขึ้นมาคือ acquired immunity เนี่ย
ครับ
ก็คือระบบเม็ดเลือดขาวที่เรารู้ว่าเป็น T lymphocyte
ครับ
T lymphocyte จะโฟกัสเชื้อโรคโดยทำลายเชื้อโรคโดยอาศัยเซลล์ที่มีหน้าที่ฆ่าเชื้อโรคเมื่อกี้แอนติบอดีไม่ใช่เซลล์
ครับ ครับ
อ่าแต่เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่คอยตรวจจับ
ไปทำลาย ครับ
อ่าแล้วก็ทำลาย คราวนี้ถ้าปัญหาคือถ้าแอนติบอดีอ่ะป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าสู่เซลล์ไม่ทัน
ก็เชื้อเข้าสู่เซลล์เราเรียบร้อยแล้ว
เชื้อเข้าสู่เซลล์ไปแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันก็ต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่าก็คือเม็ดเลือดเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า
ครับ
T cell
ครับ
T cell ก็จะแบ่งเป็นสอง T cell T cell หนึ่งก็คือ T cell ที่เรียกว่า helper cell
ครับ
กับ T cell ที่ว่า cytotoxic คือ killer cell
ครับ
killer คืออะไรฮะคือหมายว่าเฮ้ยเซลล์นี้ติดเชื้อแล้วเข้าไปฆ่าเลย
ฆ่า จัดการมันเลย ครับ
นะครับ
ฆ่า ฆ่าเฉพาะไวรัสหรือฆ่าทั้งเซลล์เลยครับ
ฆ่าทั้งเซลล์
ครับ
นะฮะเมื่อไหร่ที่อ่า killer T cell หรือ cytotoxic T cell ทำงานเนี่ย
ครับ
มันจะถือว่าเซลล์นี้ถูกติดเชื้อไปแล้วมันจะฆ่าทั้งเซลล์
อืมช่วยไม่ได้แล้ว
ช่วยไม่ได้ละต้องฆ่าทั้งเซลล์
ครับ ป้องกันไม่ให้มันกระจายเพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง
นะครับเพราะเชื้อไวรัสเข้าไปในสู่เซลล์แล้วดังนั้นมันจะฆ่าทั้งเซลล์เลยนั้นเราจะเห็นว่าโดยระบบอันหนึ่งอันที่สองไม่จำเพาะเจาะจง
ครับ ครับ ครับ
อันที่สามจำเพาะเจาะจงแต่ระบบจำเพาะเจาะจงก็คือจะมีประเด็นก็คือว่าครั้งแรกที่เข้ามามันอาจจะทำอะไรไม่ได้มากนะแต่มันจะเรียนรู้ว่ามีเชื้อโรคชนิดนี้แหละ
ครับ ครับ ครับ
แต่ข้อดีคืออะไรฮะมันจะป้องกันในแง่การติดเชื้อครั้งที่สองครั้งที่สามถัดไป
ได้ดีและเร็วขึ้น
ได้ดีและเร็วขึ้นนะครับ
ครับ เชื่อว่าเพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าภูมิคุ้มกันหรือว่าภูมิต้านทานมาเยอะละ แต่ผมเชื่อว่าวันนี้เราน่าจะกระจ่างอีกเยอะมากต่อการทำงานของภูมิคุ้มกันของเรา อย่างนี้แปลว่านี่คือเหตุผลใช่ไหมครับคุณหมอว่าเมื่อโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเราจึงมีความจำเป็นที่ต้องใช้วัคซีนในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราเพื่อป้องกันการติดเชื้อใช่ไหมครับ
ความจำเป็นในการใช้วัคซีนเนี่ยผมว่าในปัจจุบันเนี่ยด้วย เหตุการณ์การโรคระบาดที่เกิดจากการติดเชื้อในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
เราพบว่าบางโรคระบาดประสบความสำเร็จมากในการใช้วัคซีน
ครับ
ก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราจะต้องต่อสู้การระบาดของเชื้อโรคเราจะเป็นต้องใช้วัคซีน
ครับ
นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น การระบาดของโปลิโอ
ครับ
เราพบว่าเราสามารถที่จะควบคุมการระบาดโปลิโอได้โดยการหยอดวัคซีนโปลิโอซึ่งพวกนี้อันตรายเพราะอาจจะทำให้เราเกิดปัญหาเรื่องไขสันหลังอักเสบและเกิดอัมพาตเกิดขึ้นได้
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งอันนี้เป็นเป็นประสบการณ์ที่เราพบว่าการใช้วัคซีนป้องกันเนี่ยได้ประโยชน์มากเลย
ครับ
นะครับ แต่ในแง่หนึ่งเนี่ยในมุมมองผมถ้าเราถอยมามองกว้างขึ้นเราจะเห็นว่าเฮ้ยแต่มันก็มีวัคซีนอีกหลายวัคซีนนะฮะที่ดูเหมือนจะไม่ได้ประโยชน์
ครับ
ใช่ไหมฮะผมยกตัวอย่างว่าเราฉีดวัคซีนวัณโรคให้เด็กแรกคลอด ทุกๆคน
ครับ
ผมว่าขั้นต่ำน่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้วที่เราทำกันแบบนี้แต่ก็ยังมีวัณโรค
อยู่ครับ
อยู่ นะครับนั่นนั่นคือหมายว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมวัคซีนวัณโรคอาจจะไม่ได้ผล
อืม
และอะไรคือข้อแตกต่างจากโปลิโอทำไมโปลิโอได้ผลและวัณโรคไม่ได้ผล
ครับก็ในเมื่อก็คือวัคซีนเหมือนกัน
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในแง่ของไข้เลือดออก
ครับ
ถ้าเราจำได้เมื่อประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยเราโอ้โหตื่นเต้นมาก
ครับ
เรามีวัคซีนไข้เลือดออกเกิดขึ้นใช่ไหมครับแล้วเราก็มีการให้ฉีดวัคซีนไข้เลือดออกแล้วก็ต้องมีการ booster
ครับ
แต่ผลการศึกษาหลังจากผ่านมาสามปีที่มีการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกเราพบว่าในกลุ่มที่ไม่เคยติดเชื้อมาก่อนแล้วไปฉีดวัคซีน
ครับ
ถ้าเขาติดเชื้อเขาจะอาการรุนแรงมาก
อืมครับ
นะครับ เขาจะอาการรุนแรงมากกว่าคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อน
ด้วยครับ
นั่นคือเป็นเป็นเรื่องที่เอ๊ะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องกลับมานั่งคิดว่าการตอบสนองต่อวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะมีประโยชน์เสมอไป
ครับ
นั้นเราจะเห็นว่ามีวัคซีนที่ดูเหมือนจะได้ผลและวัคซีนที่ไม่ได้ผล
ครับ
ประเด็นที่สามก็คือมันก็มีวัคซีนที่อาจจะยังไม่ได้เห็นผลชัดอ่ะ
ครับ
แต่ตัววัคซีนเองกลับทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนเกิดขึ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างผมยกตัวอย่างว่าผมว่าวัคซีนโควิดเป็นเรื่องใหม่
ครับ
แล้วผมว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าข่าวใหญ่ในช่วงของโควิดอย่างหนึ่งคือฉีดวัคซีนแล้วเรามีอาการแทรกซ้อนของการฉีดวัคซีน
ครับ
ไม่ว่าการเกิดลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นในร่างกาย
ครับ
ใช่ไหมฮะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมมองว่าเรื่องวัคซีนเนี่ยมันยังเป็นเรื่องอะไรที่ เราตอบยากว่าส่วนไหนของวัคซีนที่น่าจะมีประโยชน์
ครับ
แล้วก็ส่วนไหนที่อาจจะเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงอยู่
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนตัวผมผมมองว่าวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังต้องมองด้วยความระวังเพราะมันเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งภายนอก
ครับ
แล้วมันจริงมันก็ไม่ใช่เชื้อโรคตัวจริงๆด้วย
ครับ
นะครับเราเอาโครงสร้างที่คล้ายเชื้อโรคฉีดไปในร่างกายเราเพื่อหวังว่าร่างกายเราจะต่อต้านเชื้อโรคแต่อย่าลืมว่าตัวเชื้อโรคกับ วัคซีน มันไม่เหมือนกัน
ครับ
มันคล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกันดังนั้นประเด็นคือการคาดเดาว่าร่างกายเราจะตอบสนองยังไงเนี่ย
แค่คล้ายกันครับ อืม
เป็นเรื่องที่ผมว่าคาดเดาได้ยาก
ครับ งั้นคุณหมอครับ ถ้าเป็นวัคซีนตัวเดียวกัน ชนิดเดียวกัน มันจะมีความสามารถในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันแต่ละคนได้เท่ากันหรือเปล่าครับ
อ่าอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งคุณตี
ครับ
เพราะตอนในยุคโควิดเนาะเราก็คาดหวังแหละ
ครับ รอวัคซีน
โอ้มีวัคซีนมาแล้วเราจะ
วัคซีนเมื่อไหร่จะมา
ใช่นะครับแต่สุดท้ายเราก็เห็นว่าฉีดหกเข็มก็อีกอาทิตย์สองที่ติดเชื้อก็ยังมี
ครับ เยอะแยะครับคุณหมอ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยประเด็นก็คือว่าเอ๊ะแล้วการฉีดวัคซีนเนี่ยมันป้องกันได้จริงไหมและถ้าป้องกันได้มันเป็นจากตัววัคซีนเองหรือเป็นจากอะไร
ครับ
เราอย่าลืมอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมกล่าวเป็นประจำนะครับว่าผู้ที่สร้างภูมิต้านทานคือร่างกายเราไม่ใช่ตัววัคซีน
ครับ
โอเคไหมฮะ
เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดภูมิคุ้มกันให้กับเรา
แต่เราใช่แต่เราฉีดตัวเลียนแบบเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราเพื่อหวังว่าร่างกายเราจะสร้างภูมิต้านทานเลียนแบบขึ้นมา
ครับ ครับก่อนที่จะรับเชื้อจริงเข้าสู่ร่างกายของเรา
ดังนั้นคำถามคือการที่เราฉีดวัคซีนก็ใช่ว่าร่างกายเราจะสามารถสร้างภูมิต้านทานได้ถ้าถ้าระบบในการสร้างภูมิต้านทานของเราย่ำแย่
ครับ อืม ครับ
มันจึงเกิดปัญหาไงว่าคนที่มีโรคประจำตัวที่ไม่แข็งแรง
ครับ ครับ
ภูมิต้านทานไม่ดี
ครับ
ฉีดวัคซีนไปก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมีการศึกษาที่พบเลยนะครับว่าเขาเอาคนที่สุขภาพดีไม่ดีมาฉีดวัคซีน
ครับ
เป็นวัคซีนที่ถือว่าอยู่ในเกรดค่อนข้างจะดีด้วย
ครับ
วัคซีนเกรด A ในในยุคที่ผ่านมานะครับเขาพบว่าถ้าเราฉีดวัคซีนในคนที่สุขภาพดีปรากฏว่าภูมิต้านทานเนี่ยขึ้นได้สูง
ครับ ครับ ครับ
แต่พอเราฉีดวัคซีนให้กับคนที่สุขภาพไม่ดีภูมิต้านทานกลับไม่ค่อยขึ้น
ครับ อืม ครับ
แต่ฉีดวัคซีนตัวเดียวกันเลยนะ
ครับ
แสดงว่าการที่ภูมิต้านทานจะขึ้นหรือไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นกับตัววัคซีน
ครับ
อย่างน้อยก็ไม่ได้ขึ้นกับวัคซีนเป็นหลัก
ครับ
แต่ขึ้นอยู่กับว่าร่างกายเราซึ่งเป็นผู้ที่จะต้อง
ผลิต
สร้างภูมิต้านทานสร้างแอนติบอดีเนี่ยมันมันมีความสามารถในการสร้างไหมในสภาวะนั้น
ครับ อืม ครับ
อย่างเช่นถ้าร่างกายเราอ่อนแอเซลล์เม็ดเลือดขาวเราเบต้าเซลล์เรา
ครับ
B เซลล์เราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสร้างแอนติบอดีได้
ครับ
ไม่ว่ามันจะเจอเชื้อแค่ไหนก็ตาม
ครับ
มันก็ไม่สามารถตอบสนองต่อวัคซีนได้ดีโอเคไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าภูมิต้านทานเราเม็ดเลือดขาว B เซลล์เราเนี่ยโอ้มันทำงานได้ดีมากเลยมันแข็งแรงมากนะครับ
ครับ
บางทีเราฉีดผมคิดว่าเราฉีดวัคซีนที่เราคิดว่ามันเป็นเกรด C เงี้ยก็อาจจะ
ก็อาจจะ
อาจจะกระตุ้นภูมิต้านทานได้สูงก็ได้หรือแม้กระทั่งไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนเราเจอเชื้อตัวเป็นๆร่างกายเราก็เอาอยู่
ครับ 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 ถ้าร่างกายเราแข็งแรงใช่ไหมครับ
ถ้าร่างกายเราแข็งแรงเพราะถ้าเราคาดหวังจากภายนอกเนี่ยผมเคยพูดอยู่เรื่อยๆว่าเอ๊ะถ้าเราไม่พัฒนาภูมิต้านทานที่อยู่ในร่างกายเรา
ครับ
อย่างเช่นเราไม่ดูแลร่างกายเราเลย
ครับ
พอมีเชื้อโรคใหม่ระบาดเราก็มานั่งรอว่าจะมีวัคซีนมาเมื่อไหร่
<chuckles> ครับ
ผมกำลังคิดว่าเอ๊ะเรามักง่ายเกินไปไหมเกี่ยวเรื่องพวกนี้นะครับ
ครับ อืม คล้าย ๆ กับแบบนี้ครับคุณหมอ สมมุติว่าเขาเคยเป็นหวัดชนิดหนึ่งมาแล้ว แน่นอนว่าร่างกายเขาก็ต้องมีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อนั้นๆ แต่พอเขาปล่อยให้ร่างกายเขาเนี่ยอาจจะพักผ่อนน้อย กินอาหารมีประโยชน์อะไรก็แต่แหละ อยู่ๆเชื้อที่เขาเชื้อที่เขาเคยติดละ ภูมิคุ้มกัน
เคยรู้จักมาแล้ว
น่าจะสามารถใช่แต่กลับเป็นไม่รู้ว่าต้องเป็นหวัดกันตั้งแบบเกิดมาในชีวิตนี้เป็นหวัดตั้งกี่รอบแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนกับศัตรูคนคนเนี้ย
ครับ
เอ้ยเราเคยกำลาบอ่ะ
ครับ
แล้วอยู่เราก็ไม่ฝึกร่างกายเรา
เราเราอ่อนแอของเราเอง
อ่าใช่แล้วในขนาดศัตรูเราเห็นเราอ่อนแอก็กลับมาทำร้ายเรา
โอ้ครับเรียกว่าเป็นหัวใจหนึ่งเลยครับที่ทำให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง วัคซีนเป็นเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องกลับมาดูพื้นฐานสุขภาพร่างกายของเราครับงั้นคุณหมอครับงั้นเราควรจะ มีอะไรบ้างครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีภูมิคุ้มกันที่ดีจากภายในของเราผมว่าวันนี้อาจจะไม่ได้คุยในเรื่องของแค่คำว่าโควิดเพื่อนๆในวันนี้ครับจะได้รู้ว่างั้นเราต้องมีการดูแลตัวเองยังไงบ้างครับเพื่อทำให้เรามีภูมิคุ้มกันร่างกายที่แข็งแรงครับ
จริงๆร่างกายเรามันมีระบบตัวหนึ่งที่เรียกว่า homeostatic
ครับ
homeostatic หมายว่าไงฮะ homeostatic คือร่างกายเรามีระบบในการที่จะรักษาสมดุล
ครับ
ระหว่างเซลล์ระหว่างอวัยวะแต่ละอวัยวะ
ครับ
เพื่อให้มันสามารถทำงานร่วมกันได้
ครับ
เพราะเราไม่สามารถมีแค่หัวใจแต่ไร้สมอง
ครับ
โอเคไหมฮะเราไม่สามารถเอ้ยมีไตแต่หัวใจไม่มี
ครับ
ดังนั้นอวัยวะทุกระบบมีความสำคัญหมด
ทั้งสิ้นเลยครับ
แล้วก็การทำงานของระบบแต่ละระบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบการหายใจระบบการไหลเวียนเลือดระบบการควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติจำเป็นต้องมีการสื่อสารและก็รักษาสมดุลรวมถึงระบบภูมิต้านทานของเรา
ครับ
มันต้องสามารถสื่อสารถึงกันได้ระบบเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่อาศัย เรื่องของระบบของพลังงานที่อยู่ในร่างกายเราเพื่อรักษาสมดุล
ครับ
นะครับและเรื่องของพลังงานเรื่องของการรักษาโครงสร้างของระบบแต่ละระบบ
ครับ
ล้วนแล้วมาจากในเรื่องของระบบของการรักษาสมดุลของการเผาผลาญ
ครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณตีจะเห็นว่าผมพูดอยู่ประจำว่าปัจจุบันเนี่ย ดูเหมือนเรามีหลายโรค
ครับ
แต่จริงๆผมมองว่ามันมีอยู่โรคเดียว
ครับ
คือโรคที่ร่างกายเราอะรักษา homeostasis ไม่ได้
ครับ
เพราะไม่สามารถรักษาสมดุลของระบบเผาผลาญและก็สารอาหารที่เราบริโภคได้
ครับ
นะครับทำให้เกิดการรวนของระบบเหล่านี้ทำให้มันทำงานได้อย่างไม่สอดคล้อง
ครับ
การที่เราใช้ชีวิตในบางอย่างในโลกอุตสาหกรรม แบบใหม่เนี่ย
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นมาคืออะไรฮะ เราทานบางสิ่งบางอย่างที่ถูกผลิตขึ้นมา
ครับ
และปัญหาของสิ่งที่ผลิตขึ้นมาคืออะไรฮะ ร่างกายเราในบางโมเลกุลที่เรารับประทานจากอาหาร
ครับ
เป็นโมเลกุลที่ร่างกายเราไม่มีโครงสร้างในการเมตาบอไลซ์
ครับ
นะครับ มันยากมากเพราะว่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างไขมันทราน
ครับ
ทำไมการทานไขมันทรานจึงทำให้ระบบของร่างกายพัง
ครับ
เพราะร่างกายเราไม่มีระบบเอนไซม์ไม่มีระบบของน้ำย่อยที่จะใช้ในการเผาผลาญหรือเมตาบอไลซ์ไขมันทราน
ครับ
สิ่งที่ร่างกายทำได้คือพยายามกระตุ้นการอักเสบ แต่กระตุ้นการอักเสบแค่ไหนคือหมายถึงยกกองทัพมาแค่ไหนก็ตามไขมันทรานก็ไม่ตาย
ครับ
เพราะมันไม่มีระบบในการจะจัดการไขมันทรานแต่ระบบการอักเสบเหล่านี้กลับรวนระบบการทำงานต่างๆของร่างกายทำให้ระบบมันพังลง
ครับ ครับ ครับ
นะครับนั้นสำคัญที่สุดก็คือผมมองว่าในการที่เราจะต้องกลับมารักษา homeostatic เหล่านี้
ครับ
นะครับเพื่อให้ระบบของร่างกายเนี่ยมันมีความแข็งแรงและทำงานประสานงานกันได้
ครับ
มันจะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้ระบบภูมิต้านทานเรามันสามารถกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
ประเด็นคือเราอย่าลืมนะครับว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าถ้าขั้นต่ำเป็นล้านปี
ครับ
ถ้าเรามองว่าบรรพบุรุษเราเริ่มต้นคือลิงใหญ่ตระกูลเอปเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าย้อนหลังไปศึกษาว่าล้านปีเราไม่มีวัคซีนนะ
ครับ จริงครับคุณหมอ
เรา เราเพิ่งมามีวัคซีนประมาณแค่ร้อยปีที่ผ่านมา
ครับ
แล้วอะไรที่ทำให้เราผ่านเชื้อโรค
เราอยู่รอดได้
ผมว่าน่าจะเป็นหลายหมื่นล้านล้าน ชนิด
ครับ
เพราะเชื้อโรคเหล่านี้กลายพันธุ์อยู่ทุกทุกห้วงเวลา
ครับ
ทำไมเราถึงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ได้เราไม่ได้พึ่งวัคซีน
ครับ ครับ
นั้นผมไม่ได้มองว่าวัคซีนไม่มีประโยชน์
ครับ
แต่ผมมองว่าประโยชน์ของวัคซีนจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อร่างกายเราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืมประโยคนี้ชัดเจนมากเลยครับคุณหมอ ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ว่าหลายๆคนจะรู้สึกว่าวันนี้ได้เข้าใจเรื่องของเกี่ยวกับความสำคัญ แล้วก็หน้าที่บทบาทของระบบภูมิคุ้มกันมากขึ้นเนาะ แล้วก็สิ่งที่คุณหมอพูดเนี่ยก็จะเป็นความรู้ใหม่ของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ แต่เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยครับคุณหมอได้เรียนรู้วันนี้และรู้จักในเรื่องของการหลักปฏิบัติ คุณหมอครับขอสั้นๆเลยครับ ต้องทำอย่างไรครับ เพื่อเป็นหลักปฏิบัติให้กับตัวเองเนี่ยในการที่ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เพื่อให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคเหล่านี้ได้ครับ
จริงๆผมว่า ถ้าเพื่อนๆหลายคนเคยฟังคลิปที่เราคุยกันนะ
มาหลายอีพีแล้วครับ
เขาก็จะตอบได้โดยตัวเองแล้วนะครับ
ครับ
แต่เราพูดย้อนกลับไปคืออันดับแรกเราทานเราควรจะทานอาหารที่เป็นอาหาร
ครับ
อาหารที่เป็นอาหารคืออาหารธรรมชาติที่ผ่านการแปรรูปน้อยที่สุดหรือไม่แปรรูปเลยจะดีมาก
ครับ ครับ
นะครับเพราะร่างกายเราสามารถมีเอนไซม์ต่างๆที่สามารถเผาผลาญเมตาบอไลซ์อาหารที่มาจากธรรมชาติได้อย่างครบถ้วนเพราะมันติดตัวเรามากับกรรมพันธุ์อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
อันที่สองก็คือการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ
ครับ
เพราะการเซตนาฬิกาชีวิตในร่างกายเราคือช่วงที่มีการตื่นหรือ active
ครับ
กับในช่วงที่ calm down หรือในช่วงที่เราต้องพักผ่อน
ครับ
มันเป็นวัฏจักรที่อยู่ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ถ้าเราหนักไปด้านใดด้านหนึ่งนอนมากเกินไปก็ไม่แข็งแรง
ครับ
เล่นหนักมากเกินไปไม่นอนก็แย่ไปอีกดังนั้นเนี่ยเราต้องรักษาสมดุลเรื่องของการพักผ่อน
ครับ ครับ
ใน activity แต่ละวันนะครับ
ครับ
การที่เราใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ แต่ไม่ใช่ธรรมชาติที่พ่นออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมอะไรนี้ไม่ใช่นะเป็นธรรมชาติที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆที่ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งมาจาก
ครับ ธรรมชาติที่ดี
สมองของมนุษย์นะครับที่ทำอะไรออกมาแปลกๆในช่วงหลัง
ครับ ครับ
มันจะทำให้ร่างกายเราสามารถรักษาสมดุลตรงนี้ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าการที่เราเจอธรรมชาติที่ มีการเปลี่ยนแปลงมันจะฝึกให้ร่างกายของเราเนี่ย มันมีการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับ
ครับ
อย่างเช่นการออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะครับเป็นการเหมือนกับวิออกกำลังกายเราปวดเราเหนื่อย
ครับ
แต่เราพบว่าหลังปวดเหนื่อยกล้ามเนื้อเราจะแข็งแรงมากขึ้น
อืมจริงครับ
ใช่ไหมฮะ กล้ามเนื้อจะแข็งแรงมากกระดูกแข็งแรงมากขึ้น
ครับ ครับมันเป็นการฝึกตัวเอง
นะครับ การที่เราเจ็บป่วยได้บางครั้ง
ครับ
มันจะทำให้ร่างกายเราอ่ะเมื่อมันผ่านการเจ็บป่วยมาแล้วร่างกายเราเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพในการต่อต้านการเจ็บป่วยนั้นดีขึ้น
ครับ ครับ
นะครับแต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อร่างกายเราจะต้องแข็งแรงโดยการดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการพักผ่อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผมว่าใครที่เคยฟังคลิปเดิมๆเราอ่ะ
ครับ ครับ ต้องรู้แล้วแหละ <chuckles> ครับ
โอ้จะรู้คำตอบแล้วแหละว่าคำตอบคืออะไร
คุณหมอครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วอะครับ เอ่อ บทสรุปเลยครับของการดูแลภูมิคุ้มกันให้เรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ย เราต้องดูแลตัวยังไงบ้างครับ
อ่าผมสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าจริงๆในเรื่องภูมิต้านทานเนี่ยทุกวันนี้คุณตีจะเห็นอย่างหนึ่งตั้งแต่การระบาดโควิดคืออะไรฮะ
ครับ
เรารอเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีวัคซีนใช่ไหมครับ
วัคซีน ใช่ครับ
แล้วเวลาเรารอคำถามคือเราทำอะไรบ้างฮะ
ก็เราก็รอวัคซีน
เราก็รอ
ครับ <chuckles>
<laughs> เราก็รอนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ในมุมมองผมนะครับอย่างที่ผมกล่าวว่า ไม่ว่าเรามีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพแค่ไหนแต่ผมมองว่าบทบาทของการตอบสนองต่อวัคซีนหรือแม้กระทั่งการตอบสนองต่อเชื้อโรคเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
วัคซีนไหนเป็นองค์ประกอบเล็กๆนะครับดังนั้นเนี่ยในมุมมองผม
ครับ
การที่เราเอาแต่นั่งรอวัคซีน
ครับ
โดยที่เราไม่ได้ดูอีกองค์ประกอบที่สอง
ไม่ทำอะไรเลย ครับ
นะครับนั่นคือหมายว่าเราลืมไปว่าองค์ประกอบที่สองมันมีความสำคัญตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั่นคือหมายว่ามีวัคซีนที่ดีแต่ร่างกายอ่อนแอ
ครับ
ก็ไม่ได้ประโยชน์
ครับ
แต่ถ้าร่างกายเราแข็งแรงระบบภูมิต้านทานร่างกายเราแข็งแรง
ครับ
ถามว่าจำเป็นต้องมีวัคซีนไหมอาจจะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ
ครับ
ถ้าเราแข็งแรงกันทั้งหมด
ครับ
ดังนั้นเนี่ยในมุมมองของผมก็คือว่าการที่ไม่ว่าเราเกิดโรคระบาดรอบไหนเชื้อโรคตัวไหนก็ตามแล้วเราก็นั่งรอวัคซีนรอวัคซีนรอวัคซีน
อืม ครับ
ผมมองว่าระบบแบบนี้มันสอนให้เราอะกลายเป็นคนที่ ต้องพึ่งพา
ครับ
เป็นสังคมที่มักง่ายแล้วก็รอแต่พึ่งพาว่าเมื่อไหร่บริษัทยาเมื่อไหร่จะมีผู้หวังดีมาผลิตวัคซีนให้เรา
ครับ ครับ
นั่นคือหมายว่าเรามองข้ามตัวเราเอง
อืม ครับ
มองข้ามระบบของร่างกายเราซึ่งตัวมันเองแหละคือระบบที่มีศักยภาพมากที่สุด
ครับ
ที่จะป้องกันการระบาดของโรคต่างๆในแต่ละยุคต่างๆแล้วนำพาให้ชีวิตของสปีชีส์หรือสายพันธุ์มนุษย์เราเนี่ย
ครับ ครับ
ยังสามารถส่งต่อรุ่นต่อรุ่นลงไปได้ครับผม
ครับ โดยสรุปครับ เราก็เลยต้องกลับมาดูแลพื้นฐานของร่างกายเราให้แข็งแรง เพื่อให้เรามีระบบภูมิคุ้มกัน หรือภูมิต้านทานที่ดีจากภายใน นี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุด และเนื้อหาดีๆเหล่านี้นะครับ เราจะกลับมาพบกันอีกอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ
และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ